หน่วยงานทุกหน่วยงานร่วมมือกัน และก็ให้คำแนะนำผู้นำในหมู่บ้าน ข้าราชการหมู่บ้านก็คงจะสำเร็จ เพราะตอนนี้นะครับโครงการสะพานลอย ความฝันนะครับ ตั้งแต่เริ่มมา
ของ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับต้องแนะนำตัวนิดนึงผมศรพงศ์ศักดิ์ สุวรรณปรุงนะครับที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและประธาน ยู เอ็น พี เค เอฟ ซี ซึ่งเราจะเดินทางร่วมกันตลอด
ได้อย่างนี้ เออดีเลยท่านนายกมาด้วยเลยเดี๋ยวจะรู้ปัญหาเดี๋ยวผมได้โทรให้เลยว่าจะได้เข้าไปตรงนั้นว่ายังไงบ้างไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในเนาะโอเคโอเค
ทำตลอด เพราะฉะนั้นก่อสร้างสะพานลอยนี่แหละ ไปไม่ว่าประชุมที่ไหนอำเภอผมก็จะพูดเรื่องนี้ เขาก็ว่าเพ้อฝันไหม ไม่ได้ฝัน แล้วก็ฝันไว้ก่อนล่ะ เผื่อได้นะครับ มันไม่ได้
แล้วคนไหนที่รู้จักกับนักข่าว ผู้ใหญ่คนไหน อ๋อหรือผู้ใหญ่ อ๋อใช่ไหม ที่ดิน
สามสิบกว่าแผนตรงนี้ครับ
อ๋อตรงนี้
ฝากให้
อันนี้ต้องขออนุญาตนะไม่มีเวลาอ่านนะ
ครับครับผมฝาก
ผมไม่รู้จะต้องมีเวลาตรงเดียวให้ดูแล้วลงมาก็มาคุยกันอีกทีหนึ่ง